เสร็จแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มยายทิพย์ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเข็งพี่น้องหรือปลาหมอ ปลาหมอแม่ไข่ด้วยพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วมาเด้อพระจิกินข้าวนำยายทิพย์จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าปิดแก๊สแล้วจ้า ยายทิพย์ต้มหน่อไม้ส้มแล้วพี่น้อง ต้มหน่อไม้ส้มไปให้มันเดือดซะก่อนยายทิพย์ก็จังสิ ใส่ปลาพี่น้อง นี่ยายทิพย์คั่วไว้เรียบร้อยแล้วปลาเข็ง ปลาเข็งตัวใหญ่ๆหรือว่าปลาหมอเนาะพี่น้องเดี๋ยวยายทิพย์สิจัด เตรียมเด็ดผักเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดผักกันเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ยายทิพย์ก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิทุบเอาซะดอกพี่น้อง ทุบเอา ทุบเอามันจะเอาออกง่ายยามกินเนาะพี่น้องเนาะ มันสิปนกับนั่น มันสิปนกับเส้นนั่น <coughs> เส้นนั้นนั่น เส้นนั้น หน่อไม้ดอง สิปนกันมันสิเลือกออกง่าย เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ พี่น้องน้ำเดือดแล้ว ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เสร็จแล้วก็ปลาลงเลยพี่น้อง เรารอให้มันเดือดก่อนจะมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งน้ำพี่น้องเนาะ เดือดแล้วพี่น้อง ใส่ปรุงปรุงรสลงไปก่อนอื่น ใส่หลายแซ่บหลาย หลายแซ่บหลาย ไข่ ไข่เดี๋ยว ไข่เต็มท้องอยู่พี่น้องเลย ใส่ผงนัวลงไป ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย ชิมกัน ขาดน้ำปลา ขาดน้ำปลา ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย ผักอีตู่ตามลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยซิม อืมแซ่บ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า